สวัสดีครับผมวันนี้มาอยู่กับผม Flash Party Again นะครับผมก็เอ่อวันนี้เราจะมา character ที่เราจะมาเล่นก็คือ Sophia นะครับ ตอนนี้ผมมี skin เป็น Green Apple แต่ว่าปกติจะมากับสีแดงนะครับ ก็วันนี้เราก็จะมาทำ character guide เหมือนเดิม ตัวนี้เนี่ยมันจะเหมือนมาร์ทอะครับใน Smash Brothers หรือตัวนักดาบปกติที่เราเคยเล่นกัน ตัวเนี้ยจะเป็นท่าไม้ตาย ผมต้องขอโทษด้วยถ้าเสียงไม่ค่อยตรงกับภาพที่ใช้นะครับ เพราะว่าพอดีรับสภาพไมค์ไม่ได้จริงๆ แต่หลังจากนี้ก็คงอาจจะต้องเป็นแบบนี้ครับท่านี้เป็น Neutral Special คือกดตัวดาวธรรมดาก็จะปล่อยออกมาเลยนะครับ ตามมาด้วย Side Special นะครับผมก็คือกดดาวไปซ้ายไปขวา กดไม่ติดนะครับ <laughs> ค้างนิดนึงเนี่ยครับกดดาวไปตัวนี้ถ้าเป็นหากินเลยนะครับ เวลาคู่ต่อสู้ลงมาแบบว่าเหมือนไม่ระวังก็สามารถกดได้ครับ ตัวนี้คือ up up special นะครับผมก็คืออท่าที่กลับมาสู่สนามครับ แต่ก็เป็นท่าโจมตีด้วยค่อนข้างแรงสามารถ เค โอ ได้ด้วย ส่วนท่าสุดท้ายของตัวนี้ที่ต้องรู้ไว้ก็คืออ่าเคาน์เตอร์ครับ ก็คือเมื่อคู่ต่อสู้โจมตีมาอ่าเราก็เคาน์เตอร์ไปเป็นปกติอ่าเราก็จะมาเล่นเป็นแมตช์กันเลย แล้วหลังจากนี้ก็จะเล่นเป็นแมตช์ด้วยนะครับ ตัวนี้เนี่ยผมไม่สามารถเล่น rank ได้เพราะว่าเลเวลมันแค่ห้าเดี๋ยวผมกลัวว่า rank ผมจะตกนะครับ ตอนนี้อยู่ใน Diamond เหมือนกันเอ่อถามว่าจะขึ้นอ่า Master เมื่อไหร่เนี่ยค่อนข้างยากมากเลยครับ เพราะว่าแค่ Diamond ก็มีห้า ห้าเลเวลเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ผมยังอยู่ห้าอยู่เลยอ่าเรามาเจอ Lance นะครับ Lance จะเป็นตัวที่ปล่อยท่าไกลและเล่นค่อนข้างยากนะครับ ค่อนข้างจะแบบว่าเหมือนอ่าแปลกๆนะครับผม ตัวนี้เนี่ย game plan ของเราก็คือเราจะกระโดดอย่างที่ผมเห็นนะครับ กระโดดก็คือกระโดดแล้วถอยหลังครับ เพื่อให้มีระยะ พอเราใช้ดาบเนี่ยเราจะไม่เหมือนกับซีวีที่ต้องพุ่งเข้าไปโจมตีใกล้ๆนะครับ เราสามารถเว้นระยะห่างช่วงดาบของเราได้ เพราะว่าช่วงดาบเราจะ invincible นะครับผม ก็คือถ้าเขาโจมตีมาในระหว่างดาบเนี่ย จะไม่เป็นไรอย่างอย่างเมื่อกี้ครับเขาปล่อยท่าแต่ผมใช้ดาบผมฟันเนี่ยก็จะผมก็จะไม่ได้รับ damage นะครับถ้าถ้าที่เราต้องการเนี่ยก็คือเนี่ยครับตัวนี้คือ heavy attack ก็คือจะต้องหมุนมือโจมตี แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะใช้กระโดดเพื่อโจมตีไปข้างหน้ากับโจมโจมตีไปข้างล่างนะครับผมเนี่ยครับโจมตีไปข้างหน้าเพราะว่าระยะมันค่อนข้างไกลนะครับ แล้วก็สามารถแบบว่าเหมือนจัดการได้หลายอันนี้คือ dash attack นะครับ ก็คือวิ่งไปแล้วโจมตี นี่คือ up B ที่เราดูไปเมื่อกี้ มันเป็นท่าโจมตีด้วยแล้วเป็นท่านั่นด้วย อย่างที่เห็นนะครับผมสามารถใช้อ่า forward air หรือโจมตีไปข้างกระโดดโจมตีไปข้างหน้าโดยที่คู่ต่อสู้ไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะครับ เพราะว่ามันยังอยู่ในระยะการโจมตีของผม ตัวนี้คือ down tilt down tilt คือโจมตีจากด้านล่างนะครับ ถ้าด้านล่างเนี่ย อันนี้ทำไม่ตามมาแล้ว ดาวโจมตีจากด้านล่างเนี่ยคู่ต่อสู้จะทำอะไรไม่ค่อยได้นะครับผมเพราะว่าระยะของดาบเราเนี่ยคือ jab เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูนะครับว่า jab เนี่ยตัวนี้จะสุดยอดมากเพราะว่าทั้งเร็วแล้วก็ไกลด้วยครับ เนี่ยคู่ต่อสู้จะทำอะไรไม่ได้เลยถ้าคู่ต่อสู้ไม่รู้เรื่องนะครับหนึ่งสอง หนึ่งสองเห็นไหมครับว่าถ้าคู่ต่อสู้สิ่งเดียวที่ทำได้ก็คือต้องกระโดดคนละน่ะกระโดดจังหวะที่ผมไม่โดนนะครับ เนี่ยผมจะกระโดดถอยกระโดดขึ้นไปถอยหลังแล้วก็มาฟาดนี่คือ back air ก็จะเป็นท่าฆ่าท่าหนึ่งนะครับ สังเกตเกจสีขาวบนชื่อผมไว้นะครับเกจนั้นคือเอาไว้เมื่อโจมตีท่าตามที่ต้องการครับอย่างเช่น down tilt side tilt แล้วก็ up tilt หรือว่าเป็น special ทั้งหลายเนี่ยจะได้เกจพวกนี้มาเพื่อจะเป็นท่าไม้ตายนะครับ ครับผม ก็ตามนี้ปุ๊บ นี่คือ side B นะครับผม side special อ่า ทิปข้อหนึ่งในการเล่นเกมนี้คืออย่า air dodge เข้าหาคู่ต่อสู้ครับอย่างนี้อันเนี้ยผม work out แต่จริงๆแล้วไม่สมควรทำนะครับ เนี่ยผมสามารถกระโดดฟาดลงข้างล่างแล้วก็หนีไปได้ด้วยที่ได้โดยที่เขาไม่สามารถทำอะไรผมได้เลยนะครับผม นะครับ เกมนี้เนี่ยถ้าคุณอยากต้องการที่จะฆ่าเร็วๆเนี่ยให้ Edge guard Edge guard หมายถึงเมื่อเราโจมตีคู่ต่อสู้ไปที่นอกสนามแล้วเนี่ยเราโจมเรากระโดดลงจากสนามซึ่งเป็นการน่ากลัวสำหรับมือใหม่นะครับแต่ว่า ถ้าเราโจมตีคู่ต่อสู้ในในระหว่างนี้คู่ต่อสู้น่าจะการันตีในการตายนะครับมันไม่เหมือน smash ที่สามารถกลับมาได้เพราะว่าการกลับของ smash กับการกลับของในนี้เนี่ยมันมันคนละเรื่องกัน อย่างที่เห็นครับผมตัว อืมตัวนี้ก็โดนไปนะครับ อย่างที่เห็นครับตัวโซเฟียเนี่ยจะ กดดันให้คู่ต่อสู้อยู่ใน กดดันให้คู่ต่อสู้อยู่ในขอบสนามครับแล้วก็บีบให้คู่ต่อสู้ทำท่านู่นท่านี้นะครับ ท่าไม้ตายของโซเฟียค่อนข้างแรงนะครับ สี่สิบ ห้าสิบ ก็ฆ่าได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเล่นอีกตาหนึ่งนะครับผม อ่าเราก็ตามปกตินะครับ เอ่อถ้าเป็นคนที่ชอบ skin เนี่ย skin ในเกมนี้ค่อนข้างเยอะแต่ว่ามันจะค่อนข้างแพงซึ่งผมเองไม่ได้บ้า skin ขนาดนั้นเพราะฉะนั้นก็เลยแบบไม่ค่อยได้ เอ่อสนใจสักเท่าไหร่แต่ผมเชื่อว่า Green Apple นี่สวยแล้วมันจะมี Blue Apple ที่เป็น skin ธรรมดาแล้วก็จะมีพวก Pumpkin สามารถกดเข้าไปดูได้นะครับ อ่าใครที่อยากจะเล่นเกมนี้เก่งๆหรือแบบว่าอยากไม่ต้องเก่งมากก็ได้แค่แบบอยากเบื้องต้นเนี่ยสามารถ ติดต่อผมในคอมเมนต์ได้ครับแล้วก็ schedule เวลากันเนี่ยผมจะ อันนี้คือเรารอตัวนี้เนี่ยโซฟีเนี่ย เป็นตัวเบื้องต้นพื้นฐานเป็นตัวที่ฝึกพื้นฐานเพื่อที่เราจะพื้นฐานเสร็จแล้วเราจะได้สู้กับ เราสามารถไปเปลี่ยนตัวอื่นได้ตัวนี้เนี่ยถ้าในแบบว่าเหมือนสูงๆเนี่ยจะเล่นค่อนข้างยากเพราะว่าเท่ากับว่าเหมือนเราเอาพื้นฐานเราไปชนกับพื้นฐานคนอื่นนะครับ อ่า ตัวนี้ที่เราเจอด้วยคือ มิสเตอร์ไฟนะครับ อันนี้จะเป็นการโชว์เลยว่าทำไมแบบว่าเหมือนต้องเล่นแบบพื้นฐาน เพราะว่า มิสเตอร์ไฟในโจมตีเลยค่อนข้างระยะไกลนะครับ แล้วก็ยังมีท่าใกล้เก่งๆด้วยนะครับ แต่ค่อนไม่เหมาะกับ playstyle ของผมเท่าไหร่ ผมเลยไม่ค่อยไม่ค่อยสนใจมันเท่าไหร่นะครับ นะครับ อ่า อันนี้จะเป็นการอ่านคู่ต่อสู้นะครับ ตอนนี้เรากำลังนั่งอ่านคู่ต่อสู้กันอยู่ อ่า เขาจะเนี่ยเหมือนเพราะว่าผมกระโดดทั้งเกม แล้วก็พยายามโจมตีเขาจากด้านบนเนี่ย เขาจะสะเขาเนี่ยเขาจะโจมตีระยะไกลกว่าผม เพราะฉะนั้นนี่คือการที่ผมแบบว่า อ่า ค่อนข้างเสียเปรียบ แต่ว่าก็ไม่ได้หมายถึงอย่างนั้นเนี่ย เขาจะสามารถเขาจะจัดจัดการสิ่งที่ผมแบบว่าเหมือนร่วงลงมาจากพื้น เอ้ย ลงไปที่พื้นแล้วค่อยจัดการครับ แต่ว่าก็จะมี อ่า ปล่อยเหยื่อนะครับ หรือ baiting นะครับผม เนี่ยครับ อ่า ไม่ใช่ ไม่ใช่คนละคนละ moment กันนะครับ เนี่ย Edge Guard เขาพอเมื่อเมื่อคุณ Edge Guard ได้ปุ๊บเขาเขามีสิทธิ์ที่จะตายเลยครับ ก็คือเป็นวิธีที่ทำให้คุณแบบ อ่า ได้เปรียบสูงมากนะครับ เนี่ยโอเค อันนี้คือเรากดดันให้เขาอยู่ในขอบสนามนะครับ เนี่ย อ่ะ อันนี้คือ คือวิธี bait คือเขาให้เขาโจมตีผมจากด้านล่างแล้วเขารู้ว่าผมจะกระโดดเขาถึงกระโดดขึ้นไปแล้วกระโดดขึ้นไปแล้วปล่อยท่าให้ผมแบบว่าทำอะไรไม่ได้นะครับผม อันนี้คือเขา air dodge เพื่อหนีท่าไม้ตายเขาคิดว่าผมจะกดเลยนะครับ เอ่อคู่เล่นคนนี้ค่อนข้างเก่งอยู่ครับเนี่ยเอ่อถ้าไม่ตายแต่ว่าโดนแค่ไม่กี่ฮิตก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ ของโซเฟียต้องโดนฮิตเมื่อกี้ที่เขากระโดดขึ้นมาคิดว่าผมจะกระโดด แล้วเขาจะกระโดดขึ้นไปโจมตีผมก่อนนะครับ อ่าเกมต่อสู้จะจะประมาณนี้แหละครับเอ่อมันน่าสนใจที่ว่าเป็นการอ่านคู่ต่อสู้อ่ะอันเนี้ยคือเขาทำได้ดีมาก edge guard แต่ว่าเขาดันตายด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นการน่าเสียดายหน่อยนึง ผมเชื่อว่า rank เขาน่าจะสูงพอสมควรปึ๊บอ่ะเขารู้ว่าผมจะกระโดดในท่านั้นเนี่ยเขาเลยกระโดดขึ้นไปก่อน แต่ว่าอ่าผมอ่านออกว่าเขาอ่านออกนะครับ ก็คือจะเป็นสลับกันไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมทวิชอ่ามันทำให้เกมการต่อสู้เกมต่อสู้ทุกเกมค่อนข้างแบบเนี่ยเห็นไหมเขาใช้ท่าเดิมอีกแล้วอ่าเขาโจมตีด้วยท่าระเบิดให้ผมกันแล้วเขาคิดว่าผมจะกระโดดขึ้นไปนะครับ แต่ว่าหลอกผมไม่ได้นะครับอ่าที่ปิ๊งเมื่อกี้คือ parry นะครับผมก็คือมันจะทำให้เขาโจมตีได้เร็วขึ้นก็คือออกจากออกจากการป้องกันได้เร็วขึ้น แต่ว่าอ่าไม่ค่อยได้ผลสักเท่าไหร่สำหรับเขาเพราะว่าผมมีนี่มากกว่า เมื่อกี้ผมลองกดเคาน์เตอร์นะครับ ตัวนี้เกมนี้ผมเสียดายอย่างหนึ่งตรงที่ไม่ได้เคาน์เตอร์ เมื่อกี้คืออ่านะครับ spike อ่า spike เนี่ยทำให้เกมจบเร็วและดูสวยงามมากครับผม เพราะฉะนั้นอ่าตัวนี้เนี่ยฝากโซฟีแล้วก็วิดีโอนี้ไว้ด้วย ถ้าใครอยากอยากได้อะไรเพิ่มเนี่ย สามารถติดต่อผมส่วนตัวได้เลยครับผมอ่าครับขอบคุณมากครับ รบกวนไลค์และ Subscribe ผมด้วยนะครับ